การผลักดันร่างพรบชุมนุมสาธารณะวันนี้มีความเห็นจากอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะที่มองว่าการออกพรบฉบับนี้จะทำให้เจ้าหน้าที่มีกรอบการปฏิบัติหน้าที่เพื่อควบคุมการประท้วงที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะติดตามจากรายงานค่ะ
ในเรื่องต่างๆ
หลังนายกรัฐมนตรีประกาศผลักดันร่างพรบชุมนุมสาธารณะ
ผมขอให้พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคน ร่วมกันส่งแรงใจน้อมจิตอธิษฐาน
มีข้อกังวลว่าสังคมไทยมีความพร้อมหรือไม่
ขอให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ก็จาก
พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ตรวจสอบข่าวสารพบ ว่ามีคนงานไทยตกค้างอยู่ที่เกาะอัมบงมาเลเซีย
อดีตผบ.ตร.เห็นด้วยกับกฎหมายดังกล่าว
รัฐมนตรีเป็นประธานนะครับก็
เพราะจะทำให้เจ้าหน้าที่ทำงานสะดวกมากขึ้น
และก็มีการจัดเป็น
เพราะที่ผ่านมาแม้จะมีการออกกฎหมายพิเศษคุมม็อบ
เลขานุการร่วมนะครับซึ่ง มีทั้ง
แต่ในทางปฏิบัติเจ้าหน้าที่ประสบกับความยากลำบากในการควบคุมสถานการณ์ การวางกรอบในกฎหมายฉบับนี้จะทำให้มีแนวปฏิบัติที่ชัดเจนต่อผู้ชุมนุม ซึ่งจะเป็นประโยชน์กับทุกฝ่าย
คนมีเพราะว่า เรา ไม่มีกฎหมายโดยตรงครับในฐานะที่ผมเป็นผบ.ตร.มาก่อนเนี่ย ก็เป็นเรื่องยากมากที่ต้องควบคุม สถานการณ์ต่างๆในเรื่องนี้ได้นะครับงั้นการที่มีกฎหมายเป็นเครื่องมือที่ทำให้ เจ้าที่เนี่ยสามารถทำงานอย่างมีเขาเรียกว่ามีหลักที่หนึ่งครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คิดว่า ควรที่จะมีครับ
คิดว่าเหมาะกับสังคมไทย
เหมาะอยู่แล้วครับ <laughs> ว่า
ที่ผ่านมาแสดงว่าเรามีปัญหา
ที่ผ่านมาคือบ้านเราเนี่ย จะชุมนุมไม่มีการขออนุญาตนะครับ ประกาศเจ้าภาพที่จะไปขออนุญาตต่อรัฐนะครับ แล้วก็สามารถปิดถนนอะไรได้นะครับซึ่งกฎหมายเนี่ยจะ ครอบคลุมนะครับให้ผู้ที่ นำมวลชนมาต้องมีการขออนุญาต มีการแจ้งเวลาแจ้งจำนวนวัตถุประสงค์นะครับ ทำให้เจ้าที่เราสามารถทำงานได้นะครับ
ประเด็นถกเถียงว่ากฎหมายฉบับนี้อาจเป็นดาบสองคม ที่ด้านหนึ่งมีเจตนาจัดระเบียบการประท้วง แต่อีกด้านอาจปิดกั้นการแสดงออกทางความคิดเห็น
ผมมีกำลังใจ
อดีตผบ.ตร.ยืนยันการชุมนุมเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญ เพียงแต่ต้องอยู่ในกรอบของการอยู่ร่วมกัน
แต่ผมว่าผมเป็นเจ้าที่มาก่อนคนจะมีให้เจ้าที่มีเครื่องมือ เพื่อให้บ้านเมืองเรามีความสงบเรียบร้อยนะครับแต่ว่าการชุมนุมเป็นสิทธิของคนตามรัฐธรรมนูญอยู่แล้วนะครับเป็นสิทธิแต่ว่าต้องอยู่ในกรอบที่ไม่ละเมิดคนอื่นและก็ไม่ทำให้สังคมเดือดร้อนครับ
ดอกกุหลาบ
ร่างพรบชุมนุมสาธารณะอยู่ในขั้นตอนของสตช.เตรียมเสนอต่อสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
เป็นดอกไม้สัก 8คนเข้าไป เฮฮาสนุกสนาน
ทั้งนี้สมัยรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เคยเสนอกฎหมายนี้ในปี 54 แต่ตกไป อย่างไรก็ตามหลายประเทศมีกฎหมายเกี่ยวกับการชุมนุมมานานแล้ว เช่นในฝรั่งเศส เยอรมัน สวีเดน และอังกฤษ โดยใช้ชื่อว่ากฎหมายตำรวจหรือ Police Act รวมทั้งในกัมพูชาเองก็ประกาศใช้แล้วเช่นกัน แต่ในไทยยังมีความเห็นต่าง เพราะมีข้อกังวลถึงบริบทของสังคมและเจ้าหน้าที่
ให้ดอกไม้ผมว่าหมดตลาดมั้งครับวันนี้
ว่าจะสามารถบังคับใช้กฎหมายไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำได้หรือไม่
ตรงนี้ มีการรายงานเข้ามาจาก
การทำความเข้าใจจึงเป็นสิ่งสำคัญ
กระทรวงนะครับว่า
เพราะกฎหมายฉบับนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวและเกี่ยวข้องกับคนทุกภาค้ส่วน
ในการขับเคลื่อนครับซึ่ง ในการขับเคลื่อนผมว่าจะต องบูรณาการกับหลาย
รัตยา นคจร สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน